มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูรถเข้าใหม่นะ อย่างเจ้า Mitsubishi Xpander พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะ ปี 2019 รถไม่ได้เก่ามากเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะ เน้นใช้งานนะฮะเดินทางออกต่างจังหวัดขับขี่ภายในเมืองเนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดสุดๆนะครับใครที่หารถ7ที่นั่งไว้ใช้เป็นรถครอบครัวราคาดีผ่อนสบายนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับใครอยากได้ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับตามผมไปดูต่อรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะฮะวันนี้พ่อผมเซลล์หนวดเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูรถครอบครัวมินิแวน7ที่นั่งราคาดีไม่ข้าม 500,000คุณผู้ชมนะครับอย่างเจ้า Mitsubishi Xpander คันนี้นะฮะ 1.5 GT คุณผู้ชมนะครับปี 2019 นะฮะได้เป็นสีดำเงาด้วยแบบนี้เลยคุณผู้ชมสีดำเมทัลลิกสวยๆแบบนี้นะครับเลขทะเบียน 7666คุณผู้ชมเนี่ยโหทะเบียนสวยมากใครชอบเลข 6 นะมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับแล้วรถสภาพแรกเข้าเลยนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาให้เลยนะครับแต่ผมรีบมาถ่ายก่อนใครเลยคุณผู้ชมนะฮะจะพามาดูออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานโครงสร้างตัวรถนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะใครที่สนใจอยู่ก็อย่าพลาดเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้ราคาเต็มเพียงแค่ 400,000นะครับผม 29,000 บาทเท่านั้นนะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยแบบนี้แรกเข้าไม่มีชนไม่มีบุบไม่มียุบแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมพามาดูไฟกันก่อนเลยนี่คันนี้นะครับไฟเป็น LED นะนี่นะครับผมเป็น LED เดี๋ยวขัดให้นะสวยๆเลย ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกไฟตัดหมอกมีให้ครบคุณผู้ชม กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับโลโก้มิตซูขนาดใหญ่สวยๆแบบนี้นะครับกันชนด้านหน้าไร้ริ้วรอยนะแล้วก็เส้นสายตัวโครเมียมเนี่ยนะครับไม่มีตำหนิตามดเลยนะครับสภาพสวยเลยคุณผู้ชมนะฮะทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีแตกมีร้าวนะครับผมหรือว่าตัวฝาโปรงเองเนี่ยนะฮะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยนะครับผมสันเหลี่ยมมุมนะฮะครบถ้วนสวยงามชัดเจนนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะฮะคิ้วล้อโป่งล้อสวยๆคุณผู้ชมดูแม็กนะครับเป็น two-tone รอยปัดหน้าเงาขอบ 16 นิ้วคุณผู้ชมนะครับรัดมาด้วยยาง Pirelli นะ ยาง Pirelli นะคุณผู้ชมขอให้แม็กขอบเป็นขอบ 16 ยางขนาด 205/55คุณผู้ชม ยางปี 2023 นะครับดิสเบรก ABS มีให้โช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชม mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับตัวนี้นะฮะกระจกเดิมนะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะฮะ รอยต่อตัวรถผิวพรรณสันเหลี่ยมคุณผู้ชมดูด้านข้างนะสวยงามชัดเจนนะครับกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับตัวคิ้วขอบนะฮะกันสาดก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะมีมือเปิดที่เป็นสีโครเมียมกุญแจ Smart Entry Keyless เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับด้านในนะฮะได้เบาะหนังแบบนี้สภาพสวยเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับพับ manual นะฮะเบาะคู่หน้านะครับเป็นปรับพับ manual แล้วดูโครงสร้างคุณผู้ชม นะครับรายละเอียดตัวรถนะนี่เห็นไหม สังเกตเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะคุณผู้ชมกลมสวยแบบนี้เลยนะครับผมโครงสร้างดีผมรับประกันให้มีช่างด้านนอกนะครับรถโดนใจชิคนะครับ Full Inspection มาตรวจรถให้คุณผู้ชมนะครับว่ารถของคุณที่ซื้อไปกับบริษัทเพชรยนต์นะไม่มีตำหนิไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แน่นอนนะครับ warranty รถสวยเกรด A นะฮะภายในกว้างนั่งสบายคุณผู้ชมและดูนะฮะน็อตยึดแผงประตูนะครับผมนี่คุณผู้ชมไม่มีขันไม่มีถอดนะสภาพดีสภาพสวยนะครับไม่มีชนไม่มีประวัติเสียนะใครที่สนใจนะครับกับ Mitsubishi X-Pander คันนี้ 429,000 เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมดูด้านในแผงประตูสวยๆแบบนี้มือเปิดจะเป็นโครเมียมคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็กระจกติดฟิล์มให้รอบคันยางเยิงขอบประตูใหม่หมดคุณผู้ชมนะครับสภาพสวย ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมดู นะครับยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะแต่รถเนี่ยสภาพสวยมากๆเป็นตัว7ที่นั่งนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเบาะปรับพับนะฮะพับขึ้นได้แบบนี้นะครับผมนี่ คุณผู้ชมดูรางตัวเบาะนะฮะยังไม่เป็นสนิมผุก่อนเลยผ้าสักกะลงสักหลาดนะครับไม่มีขาดนะแล้วก็ตัวนี้เบาะแถว3เนี่ยนะครับก็จะติวซีลพลาสติกมาให้ยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมด้านหลังนั่งกว้างสบายนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีช่องแอร์ให้ครบเลยแอร์เย็นไปถึงแถวหลังแน่นอนคุณผู้ชมนะครับผมหลังคาสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับนี่คอนโซลสวยๆนะคุณผู้ชมใครสนใจนะฮะอยากจะเข้ามาดูตัวรถนะครับผมติดต่อหาผมได้เลย 0648436587 คุณผู้ชมนะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์นะยินดีให้บริการบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมจะได้รถสวยรถดีไปใช้กันแน่นอนนะครับตัวเบรกนะฮะด้านหลังจะเป็นระบบดัมเบรกนะคุณผู้ชมนี่ ยางเยิงนะครับเป็น Pirelli หมดนะครับรอยต่อตัวรถด้านหลังนะครับผมไม่มีห่างไม่มีอ้าแล้วไฟท้ายนะครับเป็น LED นะฮะลาย guiding แบบเส้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะปัดน้ำฝนไร้ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ Xpander นะฮะก็มีมาให้ครบนะครับผมโลโก้ Mitsubishi สีโครเมียมสวยๆกันชนด้านท้ายนะครับไร้รอยชนรอยจดรอยเจิมนะฮะบอกเลยว่าสวยฝาท้ายเป็นระบบ manual นะคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพจะเป็นน้ำมันนะฮะจะไม่ใช่โช้คอัพไฟฟ้านะครับข้อดีคือของโช้คอัพน้ำมันคือ มันซ่อมง่ายคุณผู้ชมนะครับมันแค่ถ้ามันเสียเนี่ยมันเปลี่ยนแค่ตัวนี้ถ้าเป็นโช้คไฟฟ้าเนี่ยเราต้องดูตัวแผงควบคุมแผงวงจรอะไรอีกนะครับผมอะไหล่ซึ่งอะไหล่มันก็ราคาแตกต่างกันซึ่งแบบนี้ผมมองว่ามันคุ้มกว่าคุณผู้ชมนะครับแล้วด้านในนั่งกว้างสบายแล้วดูตัวเบาะนะครับผมยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยเบาะเนี่ยปรับพับได้เรียบคุณผู้ชมดู นะครับเหมาะแก่การที่เดินทางต่างจังหวัดขับใช้งานนะฮะในชีวิตประจำวันได้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยคุณผู้ชมช่องชาร์จที่วางแก้ววางของมีให้ครบนะฮะไฟเฟยนี่สวยเลยนะครับด้านท้ายนะฮะน็อตยึดไม่มีขยับนะครับผมดูสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะทรงเดิมมาเลยคุณผู้ชมนะครับตัวน็อตไม่มีสนิมผุก่อนรางน้ำด้านหลังสปอตเม็ดอาร์คฝาท้ายเดิมไม่เคยขันไม่เคยถอดคุณผู้ชมนะครับสภาพดีแบบนี้นะราคาดีมาก 29,000 รถปี 19 นะฮะพี่ๆที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะ ผ่อนประมาณ 8,000 พี่ๆก็ต้องมีรายได้ประมาณ 16,000 นะถ้าจะฟรีดาวน์นะครับหรือว่าถ้าจะดาวน์ใช้เงินออกรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมค่างวดก็จะขยับลงมาอีก ดอกเบี้ยในเริ่มต้น 1.99 เท่านั้นนะครับผมก็ใครที่สนใจนะฮะ Mitsubishi Xpander คันนี้ก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาดีโปรโมชั่นคุ้มนะของแถม warranty เพียบแน่นอนนะครับดูตัวสปอตเม็ดอาร์คนะฮะสวยงามชัดเจนคุณผู้ชมนะครับด้านในกว้างนั่งสบายนะฮะแผงควบคุมต่างๆนะครับผมคอนโซลใหม่มากนะครับสภาพสวยนะดูตัวสันเหลี่ยมมุมนะครับตัวน็อตตัวอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม ครบถ้วนนะฮะ ตัวคาน body ด้านล่างนะสวยๆแบบนี้นะครับแผ่นเพจนะฮะอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ก็น็อตเดิมเลยคุณผู้ชมดู นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับความดันลมยางอยู่ครบนะฮะใครสนใจนะครับผมกับโครงสร้างกับตัว <laughs> Xpander คันนี้นะครับติดต่อหาผมด่วนๆเลยโอ้โหแกะมาก แน่นมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ดูนี่ไง นะฮะใครที่หาอยู่นะพี่ๆหลายคนนะรออยู่นะ Xpander นะครับแล้วหนวดมีเข้ามาหรือยังถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้ผมมีให้แล้วสีดำแล้วก็มีจะเป็นปีใหม่เลยนะครับถ้าไม่ใช่ รุ่นนี้ก็จะเป็นปีใหม่เลยที่ราคาขยับขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับใครที่อยากได้รุ่นไหนแบบไหนก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพาไปดูตัวออปชันนะครับก็จะมีกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ central lock มีให้ครบนะฮะตัวนี้เบาะหนังนะครับผมเดินด้ายสีขาวแบบนี้สภาพสวยนะเดี๋ยวไปสปาเบาะให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเบาะเป็นปรับพับ manual คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ด้านล่างนะแป้นเบรกแป้นคันเร่งยังใหม่อยู่เลย สังเกตดูนะครับผม นี่นะฮะมีการลื่นการถลายให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับปุ่ม push start นะฮะจะมาอยู่ทางด้านขวามือคุณผู้ชมนะครับ นี่เปิดฝาโปร่งด้านล่างนะ กุญแจนะครับเป็น Smart Entry Keyless นะมี2ดอกคุณผู้ชมนะครับผมแบบนี้เหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม push start ได้เลย นี่จะติดแบบนี้เลยนะครับผม สวยคุณผู้ชมนะฮะและเลขไมล์คันนี้แค่ 140,000 โลก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะเฉลี่ยการวิ่งต่อปีก็ไม่ถึง 20,000 โลละคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ด้วยนะคันนี้พวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับแล้วก็มีตัว cruise control ให้นะครับล็อกความเร็วนะเวลาเดินทางไกลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะสวยๆอันนี้คือพวงมาลัยเดิมสั่งการด้วยเสียงปรับเสียงเพิ่มเสียงได้หมดเลยคุณผู้ชมมาตรวัดเรือนไมล์มาตรวัดรอบมาตรวัดความเร็วนะครับจะเป็นแบบเรืองแสงนะแล้วก็ตัวความร้อนก็จะบอกด้านหน้าน้ำมันมาครบจอนะครับเป็น touch screen นะฮะแล้วก็จอเนี่ยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ MP3 ได้หมดเลย AirPods USB Display นะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดนะครับกล้องถอยก็จะมีให้ ผู้ชมนะครับและนี่คือกล้องถอยนะครับผมมาพร้อมกับเส้นบอกระยะของเขานะฮะอันนี้คือจอเดิมกล้องเดิมนะครับเชื่อมต่อ USB CD ได้หมดนะครับผมไฟเบรกไฟฉุกเฉินมีครบนะฮะคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นลาย Kevlar สีขาวแบบนี้คุณผู้ชมนะครับผมอันนี้คือเดิมนะลำโพงคู่หน้า 4 ด้านหลัง 2 นะครับผมลำโพงน่าจะ 6 ตำแหน่งแล้วก็ด้านหลังท้ายอีก 2 นะครับตัวนี้เป็นแอร์ระบบ manual คุณผู้ชมนะครับดูแลง่ายซ่อมง่ายไม่จุกจิกประวัติการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีให้เห็นนะคุณผู้ชมนะครับคอนโซลด้านล่างตรงกลางก็จะดูพรีเมียมหน่อยนะครับผมหัวเกียร์หุ้มหนังสวยๆนะครับตัวนี้ก็จะมี เรื่องของ outlet charge ด้านในนะครับเก๊เก็บของที่เลื่อนปิดได้นะฮะตัวเกียร์ 2 เกียร์ L เกียร์ low เกียร์ต่ำนะครับมีให้หมดเลยที่วางแก้วนะครับมาครบแล้วนะฮะ นี่ ตัวกล่องเก็บของด้านในนะครับผมมีให้ครบมีรางเลื่อนมาให้นะครับเอกสารคู่มือการใช้งานตัวรถคันนี้อยู่ครบนะครับไม่สูญหายแน่นอนใครสนใจนะครับ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆคุณผู้ชมดูนะครับผมพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะติดต่อหาผมด่วนๆนะคุณผู้ชมนะครับผม 0648436587 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นะฮะ 1.5 เนี่ยอัตราการเร่งดีไหมนะครับเครื่องยนต์ดีหรือเปล่านะเซลล์หนวดเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมนะครับจัดไปนะฮะไปกันแบบเรียวๆนะไม่มีตัดต่อคุณผู้ชมนะครับผมจะพาไปดูแบบละเอียดยิบนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินล้วนนะคุณผู้ชมนะครับประหยัดน้ำมันนะมิตซูบิชินะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับประมาณ 17-18 โลลิตรเลยนะครับฝาโครงฝาเครื่องนะฮะไม่มีคราบหยดเยิ้มของเหลวแน่นอนนะครับตัวกระปุกเบรก ABS อยู่ครบนะครับผมยางรองแท่นเครื่องนิ่งๆเบ้าโช้คนะครับซีลด้านข้างเดิมหมดคุณผู้ชมนะครับไฟท้ายเดิม mark สีอยู่ครบนะฮะตัวนี้แผ่นกันความร้อนนะครับผมหรือว่าตัว พัดลมระบายอากาศทำงานปกติเสียงเครื่องเดินนิ่งนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คไฟให้ถ้ามันเปลี่ยนถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลให้ คือรถซื้อไปจากผมนะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ผมจัดการดูแลให้หมดนะครับน็อตยึดเนี่ยฝานะครับแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์มอกนะครับผมพวกนี้คือฝาเดิมไม่เคยทำสีนะครับแล้วก็ฝาไม่เคยถอดด้วยนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander คันนี้ 429,000 ติดต่อรายละเอียดหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่าง 064 843 6587 นะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ยินดีให้บริการบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมได้รถสวยไปใช้กันแน่นอนนะครับ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนใครที่สนใจนะครับต้องไวนิดหนึ่งนะโทรมาจองออนไลน์ไว้กับผมนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถออกรถกับผมได้เหมือนกันมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ